สวัสดีครับพบกับดวงหนึ่งนาทีกับ Dr. Thames Tarot Card นะครับ คลิปนี้เข้าสู่เดือนใหม่และเดือนเมษายน สามสิบเอ็ด มีนาถึง หก เมษายน เข้าสู่เดือนใหม่เข้าสู่ช่วงซัมเมอร์อากาศเริ่มก็ร้อนจัดมากๆเลย ยังไงก็ดูแลรักษาสุขภาพหาอะไรทานเย็นๆแล้วกันนะครับ หรือไม่ก็ไปไปพักผ่อนทะลงทะเลกัน เรามาดูกันว่าสัปดาห์นี้คลิปนี้ของชาววันอังคารและชาววันพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาถึง หก เมษายน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจ TikTok Dr. Thames Tarot Card ครับชาววันอังคารนะครับ ตั้งจิตนะ ดูซิเป็นไงบ้างสัปดาห์นี้ ชาววันอังคาร สัปดาห์นี้มีโครงการที่จะต้องเดินทาง ทำอะไรใหม่ โปรเจกต์อะไรบางอย่างก็เกิดขึ้นได้ คุณอาจจะคาดหวังสูง สิ่งที่ได้มาอาจจะไม่ได้ตามคาด แต่ถามว่าได้ไหม ได้ ได้สิบอ่าตั้งไว้สิบข้อก็อาจจะได้สักห้าหกข้อแต่ถามว่าได้ไหมได้ ช่วงนี้เกี่ยวกับคำว่ารักความสนโลกส่วนตัวสูงหน่อย แล้วก็เรื่องราวเกี่ยวเกี่ยวกับคำว่าลูก อาจจะต้องดูแลลูกหรือทำอะไรเกี่ยวกับคำว่าเด็กนะครับ คิดเรื่องการเงินใจอยากหาเงินเยอะๆ แล้วก็ที่สำคัญคือสิ่งที่คุณคิดหรือสิ่งที่คุณทำชาววันอังคารจะมีสัญญาของคำว่าข่าวดีเรื่องราวดีๆ อย่างแน่นอนยังไม่จบ การเฉลิมฉลองแห่งความสำเร็จและความมั่นคงสำหรับชาววันอังคารยังไม่จบและขอ confirm ว่ามีเกณฑ์การเดินทางการโยกย้ายที่อยู่อาศัยที่ทำงาน เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือการโยกย้ายตำแหน่งก็เกิดขึ้นได้นะครับผมนี้เรามาดูว่าชาววันพุธกลางวันจะเป็นยังไงบ้างพุธกลางวันนะ ตั้งจิตไปพร้อมกันนะครับชาวพุธกลางวัน สามสิบเอ็ด มีนาถึง หก เมษายนเข้าสู่ต้นเดือนใหม่นะ พุธกลางวัน พุธกลางวันสิ่งแรกมาเลย คุณมีเรื่องหนักใจกังวลใจคิดไม่ตกอะไรบางอย่าง ยิ่งคิดก็ยิ่งกุ้ม มีเรื่องลังเลใจจะเลือกซ้ายเลือกขวาหรือไปต่อหรือพอแค่นี้ก็เกิดขึ้นได้รวมทั้งการหมุนเงิน กว่าจะได้เงินมารู้สึกว่าเหนื่อยเหนื่อยเนาะชาวพุธกลางวันสัปดาห์นี้รู้สึกเหนื่อยเหนื่อยใจ มีผู้หญิงคอยบริหารจัดการหมายถึงว่าแม่หรือเมีย หรือผู้หญิงที่มีอำนาจที่เป็นผู้หญิงเจ้าของกิจการหรือหัวหน้าอาจจะเกี่ยวข้องกับชีวิตสำหรับชาววันพุธกลางวันก็เกิดก็เกิดขึ้นได้ และมีไพ่ผู้ชาย The Emperor ไพ่จักรพรรดิหมายถึงหัวหน้าที่เป็นผู้ผู้ชาย หรือเจ้าของกิจการที่เป็นผู้ชายหรือหมายถึงสามีหรือคนรักอาจจะเกี่ยวข้องรวมทั้งชาวต่างประเทศหรือต่างชาติก็เกิดขึ้นได้ที่เกี่ยวข้องนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากทุกๆอย่างเป็นเป็นไปตามบัญชาสวรรค์สิ่งที่เราคิดทำดีย่อมได้ดีทำชั่วย่อมได้ชั่วเสมอแต่ความหมายอีกอีกอย่างหนึ่งทุกๆอย่างเป็นเป็นไปตามกรรมแล้วกันใช้คำนี้ถ้าถ้าเรื่องความรักก็คู่เวรคู่กรรมคู่สร้างคู่สมแล้วไพ่ใบนี้ก็ยังขึ้นว่าชาวพุธกลางวันนะสำหรับบางท่านให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องถ้าถ้ามีความรักรักซ้อนซ่อนชู้รักสามเศร้าก็เกิดขึ้นได้หรือถ้าอีกในความหมายหนึ่งก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นผู้หญิงคอยปกปักรักษาคุณก็เกิดขึ้นได้ครับ